ไป ไปเลยไปเลยอันนี้เป็นสระเด็กนะคะ มีสระเด็กด้วย นี่นี่เขาให้ขึ้นตรงนี้ลูก ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้
จระเข้
จอเข้ไปเลย
ไปกินจระเข้
มันมีจอเข้อะอุ้ยจอเข้มันจะมาหาเราหรือเปล่าตัวเนี้ย ไปเลยค่ะ
ไปทำอะไรกันนะ
ไป ขึ้นไปเข้าไป เข้าไปเลยลูก เข้าไปแล้วไปสไลเดอร์ตรงนู้นเลย
มันเกินไป
ไปไปสไลเดอร์มาปะ ไปเลยไปเลย วิ่งไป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 เร็ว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  ว้าวเร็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 ว ว้าว เอาเอาเอายังไงยังไงยังไงเอาสไลเดอร์เลยสไลเดอร์เลยลูก ฟิว โอ้ว้าวว้าว
แม่
ยังไงยังไง เอาไปดิอุ้ยอันนี้หัวเห็ดหัวเห็ด หัวเห็ดแล้วก็มีกบ
ก็ก็
มีกบปล่อยน้ำ เอาหันหลังหันหลังหลบแล้วหันหลังหลบ ไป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 
ตัวนี้
เอาไปตรงไหนไปตรงไหน ไปเลยไปเลย โอ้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 เอาเอาเอา โอ้นี่นี่นี่ โอ้โหน้ำแรง มีฝักบัว มีโซเข้ด้วยลิศขี่เข้เปล่า โอ้ยแม่ขี่เข้ดีกว่า ฮิ วขี่แค่แล้ว มาหาแม่ดิ ไป ใส่ชูชีพดีกว่าง่ายกว่าลูกปะ เดี๋ยวพาลอย <laughs> อะไรขี่เข้ ไหนมาแม่ถ่ายรูปให้แป๊บนึง อ่ะขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน อ่ะเนอโอ้โห ขี่เข้ด้วยว้าว โอ้ขี่เข้ เป็นไงเป็นไงเข้เป็นไง ระวังล้มนะระวังล้ม <laughs> ไป ไปไหนต่อ
แม่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะโซนด้านในนะที่แบบว่า สวนน้ำเขาก็จะมีมุมโซนให้เล่นจุดต่างๆนะคะมีมุมโซนเด็กมุมโซนผู้ใหญ่
เราจะแก้กัน
อ๋อนี่จระเข้นะที่อลิสบอกมีจระเข้ด้วย จระเข้พ่นน้ำ ไป เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะคะอยู่แค่เดอะมอลล์บางปาอ่าเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ
ทำที่ไหนได้ไหม
เดอะมอลล์งามวงศ์วานเท่านั้นไปจ้ะ ขึ้นมาฟิว นี่ไปขึ้นสไลเดอร์นี้ไหมลูก ปาปาปาสไลเดอร์นี้กัน มา เดี๋ยวเราจะไปขึ้นสไลเดอร์นี้กันนะคะปามามาลูกมา เดี๋ยวเราขึ้นสไลเดอร์อันบนสุดเลยเนาะโอเคไหมสไลเดอร์อันบนสุดเลยนะ มา โอ้
เอาเดี๋ยว มันหนาว
หนาวเหรอ ไป อันบนสุดเลยนะสไลเดอร์เนี้ย
หนูกลัวเดียว
น้องครัวมา มาแม่
ไป เลย ไป
ไป นู่ วู้ วู้
เป็นหัว
โอ้ยฉันเวียนหัวเหรอเอาไปเดิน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  เดินลงเดินลงไป
เรา
สนุกไหม สนุก มาแม่นี้ ไป อ่ะดึงดึงดึง <laughs> ไปโอ้เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกัน ใส่แว่นตาไหม
ใจ
โอเคโอเคมาแม่ใส่ให้ขึ้นอันใหญ่กันดีกว่าปะ โว้ splash tower อันนี้เขาให้ อ๋ออันนี้อลิสน่าจะเล่นไม่ได้ลูก อันนี้เรียกว่า อ๋ออันนี้สำหรับอายุแปดปีขึ้นไปเล่นไม่ได้ค่ะ Tree House Slider อันเนี้ย เขาให้คนที่มีส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเท่านั้นนะคะอลิสก็เลยเล่นไม่ได้นะอันนี้นะ
อันไหน
ใช่อันนี้คือ Tree House Slider นะคะ เป็นบ้านสไลเดอร์เล่นไม่ได้ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ลงน้ำวนกันดีกว่าเนาะไป ไปลงน้ำวนกันดีกว่าปะ
อันนี้เล่นว่าไหม
ลงน้ำวนกันเป็นไงลอยได้ไหมลอยได้ไหมเออลอยได้ <laughs> เป็นไงเยี่ยมไหม อ่ะลอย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 ไปเอาเงยหน้าไว้เงยหน้าไว้ <laughs> ไปเป็นไงสุดยอดไหม มันมัวหรือเปล่าลูก
ไม่มัวแหละ
ไม่มัวแน่นะ ไป เดี๋ยวเราจะลอยไปนะรอบๆเลยอันนี้จะเป็นสระน้ำวนนะทุกคน สระน้ำวนปะเดี๋ยวเราลอยไปเลยค่ะ
อันนี้น้ำหมู
อันนี้น้ำวนลูกเป็นสระน้ำวน เรียกว่าสระน้ำวนไปเลย
แม่
จ๋า
หนูจะว่ายน้ำจากบอลไปนะ
เอออลิสว่ายน้ำสระน้ำวนได้เลยค่ะ ไป อุ้ยอุ้ยมันมี
ใหญ่ละ
มันมีมันมีปืนออกมาด้วยแล้วก็มีถังน้ำมันแตกออกมา มีถังน้ำแตกมาแล้ว อ๋อถังน้ำถังน้ำแตกมาแล้วค่ะ
ไหนไหน
เอาไหว้ดิวะ เป็นไงเป็นไงโอ้ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะคะ ไปยังอีกจุดมุ่งหมายหนึ่งคะ
แม่ แม่เราจะไม่กลัว
เราไม่ต้องกลัวค่ะ เราตุ่มน้ำตุ่มน้ำที่ขา ตุ่มน้ำที่ขาตุ่ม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  ตุ่ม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 ไปเลย อ่าตุ่มตุ่มไปนั่นแหละ
หนู หนูไปดำน้ำมะ
หนูไปดำน้ำเหรอ อุ้ยข้างหน้าเรามีอุโมงค์น้ำ อุโมงค์น้ำเดี๋ยวเราจะผ่านอุโมงค์น้ำนะเพื่อนๆ
อุโมงค์น้ำมันน่ากลัวไหมอ่ะ
ไม่น่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวแล้วนาทีนี้อุโมงค์น้ำพร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ว้าว ว้าวอุโมงค์น้ำ ว้าว สนุกไหม
ไปดู
อะโนตอนนี้ เราก็ผ่านอุโมงค์น้ำไปแล้ว
ตัวไป
ไปไงไปไงไปไง อย่ากินน้ำนะอย่าอ้าปาก
ผมว่า ว้าว
โว้ตอนนี้เราก็ ไปกันต่อเลยค่ะ
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว
ไปกันต่อเลยจ้า อุ้ยข้างหน้ามีอุโมงค์น้ำอีกแล้วอลิส อุโมงค์น้ำข้างหน้ามาแล้วค่ะเอาปล่อยไปว่ายว่าย น้ำน้ำไหลน้ำไหล
อะไร มาอะไร
มาแล้วมาแล้วอุโมงค์ข้างหน้าเป็นเป็นน้ำตกค่ะ ข้างหน้าเป็นอุโมงค์น้ำตกนะ
มันจะไม่รักวัวหมู
ไม่ไม่พร้อมยัง ว้าว อุโมงค์น้ำตกอุโมงค์น้ำตก เป็นไง
เต้นไปแล้วมันไม่ยอมเต้นอยู่แล้ว
อะไรนะ
เล่นของเรามันเป็นวิเศษ
โอ้โหมันเป็นแบบพิเศษเลยเหรอน้ำไม่เข้าตาใช่ไหม
ได้
น้ำไม่เข้าตา ไปกันต่อเลยค่ะ มาเลย อุ้ยเราขึ้นอันนี้ได้ไหมอ่ะเนี่ยเราไปขึ้นอันนี้ได้ไหม
อะไร
บีชคาเฟ่
หนาว
อุ้ยหนาวเหรอ อันนี้คือเขาให้เขาให้กี่ขวบเอ่ย เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ ความสูงน่าจะไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวแม่ไปดูก่อนปะ มันสูงไปนะแม่ว่าอลิสอาจจะเล่นได้แต่ของได้แต่ของเด็กนะ อันนี้ อันนี้เหมือน Super Spiral ที่สวนสยามมาก อ๋อ นี่ไง Duo Slider เหมาะสำหรับอายุ หก ปีขึ้นไป ผู้เล่นที่ต่ำกว่า หก ปีต้องมีผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิด ความสูงเครื่องเล่น แปดจุดห้าสิบ อืม ขึ้นไหม ไม่เอามันสูงไปใช่ไหม อ่าโอเค มันสูงไป งั้นอลิส ป่ะ รอข้างล่าง เราไปเล่นอันของเด็กกันดีกว่าเนาะ ป่ะ
เล่นอะไรและอันสุดเด็กก็ดีแล้ว
โอเคค่ะ ไปเล่นอันของเด็กกัน <laughs> เล่นอันของเด็กก็พอนะคะ เนื่องจากว่าแม่มากับอลิสแค่สองคนไม่มีคนดูน้องก็เลย จะเล่นเป็นบางเครื่องเท่านั้นนะคะอ่ะไปอยากเล่นอันไหนต่อไปเลยลูก เอาอันไหนต่อ เอาไหนดี
อันโน้นไหมอันโน้นไหม
ไปไหนอันนู้นอันนู้นสระผู้ใหญ่ลูกเราลงไม่ได้ลูก มันมันลึก
แต่ว่าต้องให้แม่เล่น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
แม่เล่นได้อย่างเดียวแต่อลิสลงไม่ได้อลิสลงได้สระแบบนี้
กดแชร์
สระเด็กอย่างนี้กับสระตรงนู้น
แล้วก็กดติดตามช่อง ลิซเยอะ Youtube ด้วยนะคะ
ไปสระตรงนู้นเนาะ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
อ่ะป่าไปสระตรงนู้นป่ะ
ที่เราจะเอามาฝากกันทุกสัปดาห์เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ป่าสระตรงนู้นเลย
สวัสดีค่ะ